สวัสดีครับผม เมื่อนี้เฮาก็อยู่ที่บริษัท เอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียสายันครับ
ผมชื่อเด็กชายสายันน่ารัก
เอารถมาทำอะไรครับ
เอามาอัปเดตครับ
ทำอะไรบ้างครับ
เปลี่ยนตู้เสียงกลางใหม่ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับไหน
นี่ครับตู้มันจะมี โครงไม้แล้วก็เป็นดอกลำโพงไปขันน็อตใส่ครับ <laughs>
มีทั้งหมดกี่ดอกครับ
เดี๋ยวจะลองนับดูครับ มันจะมีด้านข้าง
ด้านข้าง
12 นิ้วนี่4 ดอก
ต้องดูคันนี้ดูคันนี้
โอ้ลงกันนี้นะ
ดูคันนี้นะครับ
ที่ผมดูนี่มันมีด้านข้าง4 ดอกครับอู้
โอ้สี่ดอกครับ
แหลมก็4ครับ
แหลมก็สี่ตัวนี้เฉพาะด้านข้างนะครับ
ครับ
ครับ ข้างหน้าเหรอครับ
ข้างหน้า
ฮะ
ข้างหน้า24
ข้างหน้า24โอ้โห
แหลมอีกต่างหาก โอ้
โบดังก็จะมีว่างไหนเหรอครับหนึ่งครับข้างหน้า24ดอก ข้างหน้าครับ24ดอกครับ ในตู้มีเสียงแหลมไหมอาจารย์
มีครับใส่ข้างหน้า ไม่ได้บ่มีครับจะใส่ข้างหน้าเอา
ไม่มี โอ้ใส่ข้างหน้าเอานะครับนี่ครับ แหลมน่าจะ16ครับเดี๋ยวรอชมกันครับแต่กลางนี่24ครับ ดังครับดังดังแน่นอน เฮียชินจังก็มานะครับวันนี้ไอ้อ้วนนี่ครับ เฮียชินจังเป็นยังไงครับระบบวันนี้
ใครเนี่ยครับ
ใครเนี่ย คิดว่าจะ เสียงจะดังไหม
น่าจะตวบพอสมควร
<laughs> ทำไมถึงตัวครับ เป็นเพราะอะไร
ผมชอบ ผมชอบครับ
ผมชอบเสียงแบบไหนครับ
เปลี่ยนจากจวบให้เป็นตวบ
อ๋อไม่ชอบแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ไม่ครับตึ๊บมันเก่าไป
ตึ๊บมันหลายคนเขาทำแล้ว ของเราต้องดังยังไงครับ
ใช่ครับ เราต้องดังตวบ
ไงครับ เราต้องดังตวบ
ครับ รถก็มาได้2 มื้อแล้วครับ ผมกับ พี่สายันก็เพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งมาหอนเมื่อคืนครับ <laughs> สวัสดีครับผม ครับตัวนี้ก็อาจารย์ช่างนะครับกำลัง ทำลาน โกดังพี่เอกนะครับ กำลังเทปูนครับ พี่เอกก็กำลังต่อออกไปนะครับ คันนั้นเป็นรถพี่เอกนะครับ เลยนะครับ เอกซาวแอนด์ไลท์ชัยภูมิครับ คันต้นแบบครับ เบส2 แถวนะครับ ข้างหน้า เนี่ยครับ รถพี่เอก Power Amp ครับ นะครับ ระบบ คอนเทนเนอร์ มาลานี่นะครับ3 ตัว ครับ มีดีโฟแล้วครับ แล้วก็ แอมนะครับ เอกซาวนะครับ A 9000นะครับ คาด AB ครับ ให้น้ำหนักเสียงที่ดีมากครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมรถพี่เอก นะครับ นี่เป็นกองครับ กระทัดรัดครับ ก็ กำลังเอาตู้ขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น tweeter เสียงแหลมครับ tweeter เสียงแหลมของบริษัทอย่างนี้
นิกสันครับ
นี่นะครับ
ตัวนี้มันจะเสียงเข้ามานี้มันจะเป็น ทำให้เป็นเสียงใหญ่ขึ้นแล้วก็หีบลงแล้วก็ชานออก
<laughs> เป็นปากรีดนะครับ
ตัวนี้ครับมากรองเสียงอีกเสียงอีกทั้งนึง ก็จะออกมาอะไรคือ
ให้มันกระชับ
ครับเสียงมันจะจับ
นุ่มขึ้น
มันก็จะหาทางออกมา
<laughs> มันจะออกฟองเลย
โอ้เดี๋ยวเท่านี้ที่ว่าเป็นปากว่าเห็นมันออกเท่านี้บอก
<laughs> ครับ
ตัวนี้เป็นดอกของเน็กซันครับของบริษัทบาเทค เอนจิเนียร์ครับ
ของเอนจิเนียร์ครับ งานหลายครับงานหลายกำลัง ต่อรถครับ ตอนนี้ รถแห่ เปิ้ลโชติกาครับ จานสร้างก็กำลังเฮ็ดงานนะครับ คันนี้ที่เด็ดเลยครับรถ วาเลนไทน์อ่างทองครับ นี่ครับ กำลังต่อครับวาเลนไทน์อ่างทอง คันนี้รถไผ่พงศธรนะครับ กำลังต่อ เดี๋ยวเราไปชมข้างนอกครับ นี่แหลมระบบใหม่ของพีเอกนะครับ มุมกระจายที่ดีครับ ออกแบบมาได้ดีครับเนี่ยครับ6 2 4 6 8 10 12 12นะครับ12ตัวนะครับ นี่ครับแหลม12ตัวครับผม ต่อไปรถเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับใส่แหลมแบบนี้นะครับ
โอ้
เปิดได้
โอเคนะครับ เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ